คำอธิษฐานประจำวัน สาธุการแด่พระเจ้าพระบิดาองค์พระยาเวห์ข้าพงหลายร้องเพลงบทใหม่ถวายพระเจ้า เพราะพระองค์ได้ทรงกระทำการอัศจรรย์ท่ามกลางบรรดาประชากรของพระองค์ พระหัตถ์ขวาและพระกรบริสุทธิ์ของพระองค์ได้นำความมีชัยมา พระเจ้าทรงให้มีความมีชัยของพระองค์ประจักษ์ พระองค์ทรงเผยการช่วยกู้ของพระองค์ในสายตาของบรรดาประชาชาติ พระองค์ทรงลึกถึงความรักมั่นคงของพระองค์และความสัตย์สุจริตต่อคนบาปทุกๆคนที่กลับใจใหม่ พระองค์จะเสด็จมาพิพากษาโลก และพระองค์จะทรงพิพากษาโลกด้วยความชอบธรรม และชนชาติทั้งหลายด้วยความเที่ยงธรรม พระเจ้าทรงใหญ่ยิ่งนักสรรเสริญพระเจ้า ข้าแต่พระเจ้า พระวจนะทุกคำของพระเจ้านั้นพิสูจน์เห็นจริงแล้ว พระองค์ทรงเป็นโล่แก่บรรดาผู้ที่ลี้ภัยในพระองค์ ขอบคุณพระเจ้าที่ทรงตรัสตักเตือนไว้ว่า อย่าเพิ่มอะไรเข้ากับพระวจนะของพระองค์ เกรงว่าพระองค์จะทรงขนาบเจ้า และเขาจะเห็นว่าเจ้าเป็นคนมุสา ขอบคุณพระองค์สำหรับความรู้และความเข้าใจ ซึ่งองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ทรงช่วยขยายความคิดให้กับข้าพงหลาย ในแต่ละวันที่ได้ใช้เวลาในการตรึกตรองพระดำรัสของพระองค์ ทั้งกลางวันและกลางคืนพระบิดาเจ้าข้า โอ้ข้าแต่พระเจ้า ในตัวของข้าพงหลายไม่มีความดีประการใดอยู่เลย เพราะว่าเจตนาดีข้าพงหลายก็มีอยู่ แต่ซึ่งจะกระทำดีนั้นข้าพงทั้งหลายหาได้กระทำไม่ ด้วยว่าการดีซึ่งปรารถนาทำแต่กลับไม่ได้ทำ แต่การชั่วซึ่งไม่ได้ปรารถนาทำข้าพงหลายยังทำอยู่ ซ้ำแล้วซ้ำเล่าต่อเบื้องพระพักตร์ของพระองค์ เหตุเพราะได้หันใจไปประพฤติตามอย่างคนในยุคนี้ มีความโลภอยากจะได้ อยากจะมีและอยากจะเป็น ข้าแต่พระเจ้า โดยพระดำรัสตักเตือนจากพระโอษฐ์ของพระองค์ ทำให้ข้าพงหลายมีใจที่สำนึกผิด จึงขอถ่อมใจลง สารภาพความผิดบาปทั้งสิ้นที่ได้ล่วงละเมิด ขอพระองค์ทรงโปรดเมตตายกโทษให้อภัย และขอทรงชำระจิตใจภายในของข้าพงหลาย ให้พ้นจากการอธรรมทั้งสิ้นด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าแต่พระเจ้า ขอการเจิมด้วยไฟจากองค์พระวิญญาณบริสุทธิ์ หล่อหลอมความคิดและความรู้ของพระองค์ เข้าเป็นหนึ่งเดียวกันกับการดำเนินชีวิตของข้าพงหลายในแต่ละวัน ขอให้เกิดการฟื้นฟูจิตวิญญาณอยู่เสมอ เมื่อข้าพงหลายได้อ่านและได้ตรึกตรองพระวจนะของพระองค์ โอ้ข้าแต่พระเจ้า ขอพระองค์ทรงเร้าใจพี่น้องคริสเตียนไทยทุกๆคนทั้งเด็กและผู้ใหญ่ ให้ทุกๆคนหันมาแสวงหาแผ่นดินของพระเจ้า และความชอบธรรมของพระองค์ก่อนสิ่งอื่นใดในแต่ละวัน ขอพระวิญญาณทรงนำให้ทุกๆคนได้เรียนรู้ และมีประสบการณ์กับฤทธิเดชของพระองค์ ในท่ามกลางวิกฤตและปัญหาต่างๆ ที่กำลังเผชิญกันอยู่ ข้าแต่พระเจ้า ขอให้การประกาศข่าวประเสริฐแพร่กระจายไปทั่วพื้นแผ่นดินไทย และขอให้พี่น้องคนไทยทั้งใกล้และไกล หันใจของเขาทั้งหลายมาแสวงหาความรู้และความเข้าใจ ในแผนงานแห่งความรอดของพระองค์ด้วยเถิดพระบิดาเจ้าข้า ข้าพงหลายจึงอธิษฐานกราบทูลขอต่อพระองค์ขอให้ทุกๆสิ่งเป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์ขอบคุณพระองค์ในพระนามองค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน